จงอย่าตัดสินใคร ไม่มีใครที่ไม่มีอดีต ทุกคนล้วนมีอดีตด้วยกันทั้งสิ้น และผ่านอดีตมาด้วยกันทั้งนั้น ก่อนมาอยู่ในปัจจุบัน จงอย่าตัดสินใคร เพียงแค่สิ่งที่มองเห็นจากเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น สิ่งที่อยู่ภายนอก แท้จริงมันแค่เปลือกนอกที่ห่อหุ้มไว้ ก็เท่านั้น มันไม่ใช่เนื้อแท้ของแก่นไม้ หรือนิสัยของคนบางคนจริงๆก็อาจเป็นได้ อย่าตัดสินใครว่าดี เลว เก่ง หรือไม่เก่ง เพราะคุณไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินใคร บางคนคุณมองเขาเพียงแค่ภายนอก หรือองค์ประกอบภายนอกก็ตัดสินแล้ว โดยที่ไม่ได้รู้จักเนื้อแท้หรือแก่นแท้ของเขาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งผู้เขียนในเมื่อก่อน ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยตัดสินคนอื่นเช่นกัน เพียงเพราะแค่มองจากภายนอก เปลือกนอกจากสิ่งที่เห็นในวันนั้น แต่ผู้เขียนได้ตระหนักรู้ใหม่ ผู้เขียนรู้สึกว่าทุกคนล้วนมีดีและดีในที่สุด ในแบบฉบับของตัวเองเสมอ อย่าตัดสินใครจากแค่เพียงสิ่งที่เห็นภายนอกนะคะ